สวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่ในช่องของนายเกษตรสมบูรณ์ อันนี้ก็เป็นวิดีโอถัดไปเลยนะครับ ที่นายเกษตรสมบูรณ์ได้ทำการ เอามะนาวพวงมาทาบกับ มะนาวแป้นลำไผ่ที่เป็นกิ่งใหญ่ ปีกว่า แต่อันเนี้ย อายุของเขาอ่ะที่ทาบไว้อ่ะก็ สามเดือนกับสามสัปดาห์พอดี วันนี้เป็นวันที่สิบสี่กุมภา ช่วงที่นายเกษตรสมบูรณ์ ตุ้มเขาออกรากแล้วอ่ะ เราก็ทำการคว้าน คว้านเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงเอาไว้ได้ สักระยะหนึ่งนานพอสมควร ประมาณสักเดือนหนึ่งได้ครับ วันเนี้ย นายเกษตรสมบูรณ์ก็จะทำการตัดกิ่ง เพื่อจะไปลง เอ่ออะไรอะเข่งอะเข่งใหญ่อะเพราะว่า ดูแล้วเขาพร้อมที่จะลงเข่งแล้วล่ะ อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลย เมื่อเกือบสี่เดือนที่แล้วว่า ถ้าเราตอนมะนาวกิ่งใหญ่เนี่ยเวลาคว้านปุ๊บเนี่ย ใบเขาจะร่วงไปประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ทำวิธีนี้เราก็เห็นชัดเจนแล้วว่า ใบของมะนาวไม่ร่วงเลย แล้วก็จะไม่ออกกิ่งแปลกๆออกมา กิ่งแปลกๆก็คือก็จะออกกิ่งย่อยๆเล็กๆอย่างเงี้ย ออกเป็นพุ่มเป็นจุดๆแล้วแบบ เป็นก้อนๆคล้ายๆกับว่า มันจะไม่รอดนายเกษตรสมบูรณ์ก็เคยทำแบบนั้นไว้ ตอนนั้นเป็นการตอนครับ แต่ว่า อันนี้เป็นการทาบครั้งแรกเลย พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าการ ทาบและ คว้านแล้วเนี่ยต้นจะไม่มีโทรมเลย เดี๋ยววันนี้นายเกษตรสมบูรณ์ก็จะทำการตัด แล้วเอาไปลงเข่ง เนี่ยครับดู มุมไกลเลยนะครับ ก็คือว่า ใบของเขาอะ จะอยู่สมบูรณ์คงที่เลย แล้วเดี๋ยว เพื่อนๆก็มาดู ในการลงขั้นตอนในการลงเข่งนะครับ ครับต้นมะนาวแป้นลำไพ ทาบด้วยตอมะนาวพวงก็ได้ถูกตัดลงมาแล้วนะครับ รากก็แข็งแรงมากแล้ว รอบเลยด้านนี้ด้านหลังนี่ไม่สามารถถ่ายได้นะครับ อันนี้จะเป็น สี่ สี่ตอแล้วก็ ระหว่างที่เราไปปลูกเนี่ยถ้ามันมีแขนงของตอเดิมอยู่ก็ให้ตัดทิ้งออกให้หมด มันตัดอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวผมก็จะทำการเอามาลง ลงเข่ง อย่าลืมนะครับมะนาวพวง ทาบแล้วใบไม่ร่วง เดี๋ยวเลี้ยงดูสัก เดือนสองเดือนแล้วเดี๋ยวก็จะ มีวิดีโอถัดไปให้ท่านผู้ชม ได้ติดตามว่าผลของมันจะเป็นไงบ้าง ครับต้นมะนาวแป้นลำไพ ทาบด้วยตอมะนาวพวงก็ได้ถูกตัดลงมาแล้วนะครับ รากก็แข็งแรงมากแล้ว รอบเลยด้านนี้ด้านหลังนี่ไม่สามารถถ่ายได้นะครับ อันนี้จะเป็น สี่ สี่ตอแล้วก็ ระหว่างที่เราไปปลูกเนี่ยถ้ามันมีแขนงของตอเดิมอยู่ก็ให้ตัดทิ้งออกให้หมด มันตัดอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวผมก็จะทำการเอามาลง ลงเข่ง อย่าลืมนะครับมะนาวพวง ทาบแล้วใบไม่ร่วง เดี๋ยวเลี้ยงดูสัก เดือนสองเดือนแล้วเดี๋ยวก็จะ มีวิดีโอถัดไปให้ท่านผู้ชม ได้ติดตามว่าผลของมันจะเป็นไงบ้าง